ว้าว
ว้าว
อันนี้มันคือส่วนไหนของมันนะ
<laughs>
โปรดปราน EP นี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของเล่นโครงกระดูก mammoth ค่ะ เนื่องจากน้องปรานนะคะ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากๆเลย แล้วก็คุณป้าของน้องปรานเนี่ยนะคะป้าเจนจะชอบซื้อหนังสือมาให้น้องปรานเยอะแยะเลย แล้วหนึ่งในนั้นก็มีหนังสือเกี่ยวกับ mammoth ด้วย ตอนที่น้องปรานไปเลือกของเล่นเนี่ยน้องปรานก็เลยเลือกชิ้นนี้เพราะเขาจำได้ว่าเขาอ่านหนังสืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนอกเหนือจากให้ลูกๆอ่านหนังสือแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเลือกกิจกรรมหรือของเล่นที่มีความสัมพันธ์แล้วก็เชื่อมโยงกันกับหนังสือที่เขาอ่าน ก็จะทำให้เขาเข้าใจมากขึ้น สนุกมากขึ้น ได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงด้วยค่ะ ไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิครับ อันนี้คืออะไรเหรอครับ
mammoth
มันคืออะไรของ mammoth
ถ้าอยากเล่นก็ต้องเคาะโครงกระดูกมันก่อน
ว้าว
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 ว้าว ตุ้มตุ้มตุ้ม
ตึงตึงอย่างนี้เลยเนาะ พร้อมไปหาซาก mammoth หรือยังครับน้องปาน
น้องแบบต้องใส่แว่นคอยดูไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นว่า
ที่เราใส่แว่นเนี่ยเพราะว่าเราป้องกันอะไรครับ เราป้องกันผมเนาะเดี๋ยวเข้า
มันดินเข้ามา
ใช
ตาใช่ไหมครั่บ
แล้วดินก็จะปุ๊บเข้า
น้องปาลองดูตรงนี้สิตรงนี้ก็โผล่มาอีกแล้ว มันใช่ฟัน mammoth หรือเปล่านะ มาสลับกัน ช้างช้างช้าง ปัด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 
ระวังนะลูกอย่าไปหั่นโดนกระดูก mammoth เราขุดเสร็จแล้วเราต้องเอากระดูก mammoth มาต่อกัน
มาต่อกัน
มาเรียงกัน
ให้เป็น mammoth เป็นหนึ่งตัว
โอ้
โอ้
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ไหนหยิบให้แม่ดูสิครับ อันที่ออกมาแล้วอ่ะลูกครับ อันนี้มันคือส่วนไหนของมันนะ
มันผิดเลยนะ
ตอนนี้ได้อะไรแล้วบ้างครับ
ได้อันเดียวครับ มันดูเหมือนไอ้แคคตัสเลย
เหมือนอะไรนะครับ
ดูเหมือนแคคตัสเลย
คืออะไรครับ
แคคตัสที่เป็น plant ครับ เมื่อไหร่จะออกเนี่ย เมื่อไหร่จะออกจะได้ต่อดีใช่ไหม Flip over ได้ไหมนะแอม สุดาดีเลยน่าเล่นดีอ่ะ
คิดว่าเมื่อไหร่จะเสร็จครับ
1 ชั่วโมงครับ
ตกลงคิดว่า1 ชั่วโมงจะเสร็จไหมครับ
ได้ ไม่ครับ
คิดว่านานแค่ไหนครับ
2 ชั่วโมงครับ
โอเคครับ เก่งมากครับเด็กๆเก่งมากครับ น้องปรานพี่วิน ปรานโอ้เสร็จแล้วต้องไปทำอะไรครับ
ล้างมือครับ
โอเค
ต้องตัดแบบนี้ครับมันดูจากแบบตรงนี้โอ้ วินดูนี่ อันนี้ต้องประกอบกันเพราะว่ามันไม่เห็น
ใกล้เสร็จแล้วครับ
สวยมาก ตัวใหญ่แล้ว
ไหนโชว์หน่อยครับโชว์ mammoth หน่อย
เรามาทำความรู้จักกับวูลลี่แมมมอธกันนะคะวูลลี่แมมมอธก็เป็นอีกหนึ่งในชนิดของช้าง mammoth ที่มีทั้งหมด 9 ชนิดด้วยกันวูลลี่แมมมอธหรือ mammoth ขนปุยหรือเรียกอีกอย่างว่า mammoth ขนดกเป็นสัตว์กินพืชมีวิวัฒนาการมาราว 4 ล้านปีที่แล้วก่อนที่จะล้มตายกันเป็นจำนวนมากหลังจบยุคน้ำแข็งหรือประมาณ 8,800 ปีที่แล้วโดยสันนิษฐานว่าวูลลี่แมมมอธเนี่ยน่าจะสูญพันธุ์เนื่องจากสภาพอากาศของโลกที่ร้อนขึ้นทำให้แผ่นน้ำแข็งละลายเกือบหมดซึ่งไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยของพวกมันและก็ยังมีมนุษย์เนี่ยที่มีการล่าเอาเนื้อของ mammoth ไปเป็นอาหารเอาหนังและไขมันไปทำเป็นเครื่องนุ่งห่มให้ความอบอุ่นแล้วก็โครงกระดูกขนาดใหญ่ของมันเนี่ยเอามาทำเป็นที่อยู่อาศัยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ช้างวูลลี่แมมมอธเนี่ยสูญพันธุ์นะคะ
แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย